โอเค คลิปนี้เอาตรงไปตรงมาแล้วกัน คิดอยู่นานว่าจะเล่ายังไงดี แต่ให้ง่ายที่สุดก็เล่าตามความจริงแล้วกัน ก็คือผม จบ ภารกิจขอคืนภาษี กับ สรรพากรแล้วครับ แต่ไม่ต้องปรบมือ เพราะว่ามันมีหลายเรื่องที่อยากจะเล่าแล้วระบายให้ฟังนะแต่ก่อนจะไปฟังฝากนิดเดียว ฝากกดติดตาม TAXBugnoms ไว้ หรือกดไลค์รอไว้ก่อนเลยไปเริ่มกันสำหรับใครที่อยากดูคลิปเก่าแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากดูคลิปเก่าเล่าแบบสั้นๆให้ฟังแล้วกัน ก็คือประมาณสักช่วงต้นปีที่ผ่านมาก็มีจดหมายฉบับหนึ่งมาจากทางสรรพากร จดหมายที่ว่านี้เนี่ยมันเป็นจดหมายที่เรียกว่าจดหมายเชิญพบอ่ะหน้าตาข้อความต่างๆมันเป็นแบบนี้นี่นะครับก็หน้าตามันเป็นแบบนี้ เหตุผลที่หนังสือเชิญพบฉบับนี้เขาส่งมาก็เป็นเพราะว่าพี่หนอมเนี่ยไปขอคืนภาษีไว้เนาะถ้าอ่านดูเนี่ยก็คือบริษัทนะฮะมีขอคืนนะลงลายมือชื่อขอคืนภาษีที่ชำระไว้สำหรับรอบบัญชี สิบ พฤษภาคม สองห้าหกหก ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกหก ซึ่งเป็นรอบบัญชีแรกที่เพิ่งเปิดบริษัท และปรากฏว่ามันมีภาษีที่ชำระเกินไว้เนาะเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบสามบาทเก้าสิบเก้า สตางค์อ่ะตัวเลขนี้นั่นแหละนะครับด้วยความที่มันเป็นการเปิดบริษัทเป็นปีแรก แล้วก็รายได้มันยังไม่เยอะอ่ะเปิดช่วงกลางปีเพิ่งเริ่มรันธุรกิจเพิ่งย้ายจากส่วนรายได้ที่เป็นบุคคลเข้าบริษัทเนี่ยมันก็มีกำไรแหละนะครับบริษัทมีตัวเลขกำไร เนื่องจากว่าบริษัทของพี่หนอมเนี่ยนะครับมันเป็นบริษัทที่เข้าเงื่อนไขของ เอส เอ็ม อี กำไรสุทธิส่วนที่ไม่เกิน สามแสน บาทแรกก็เลยไม่ต้องเสียภาษี ในการทำงานละกันลักษณะของบริษัทเนี่ยมันมีการที่เราจะต้องถูกลูกค้าจ่ายเงินแล้วหักภาษีนะที่จ่ายไว้ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยยอดที่ถูกหักไว้ทั้งหมดเนี่ยมันก็คือ หนึ่งหมื่นสามพัน ที่เล่าไปเมื่อกี้ ปกติโดยทั่วไปเนี่ยเอาง่ายๆเลยคือถ้าขี้เกียจคนก็จะไม่ต้องมาขอคืนอะไรแบบนี้หรอกครับกก็จบไปอ่ะง่ายๆเนาะก็อ่ะไม่มีชำระไว้เกินไม่ขอคืนก็ไม่ต้องถูกสรรพากรตรวจจบไป เพราะว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้เนาะว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามฮะเราลงลายมือชื่อขอคืนภาษีเมื่อไหร่ปุ๊บมันแปลว่าเราจะถูกสรรพากรตรวจสอบในปีภาษีนั้น แล้วก็อาจจะไม่จบแค่นั้น อาจจะตรวจสอบในเรื่องอื่นๆตามมาที่มันมีประเด็นความผิดด้วย โดยทั่วไปคนก็เลยอาจจะไม่ค่อยอยากจะขอคืนสักเท่าไหร่ แต่ด้วยความเป็น content creator ละกัน ก็คือเราเราทำงานอ่ะเราก็อยากให้ทุกอย่างมันเห็นภาพชัดครับว่าขั้นตอนต่างๆของระบบในการขอคืนภาษีเป็นอย่างไร แล้วก็มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างถ้าเกิดแบบเนี่ยเจ้าของธุรกิจอยากจะขอคืนภาษีก็เลยคิดว่าเออทำเป็นเหมือนกับคอนเทนต์ทำเป็นรายละเอียดต่างๆให้ดูก็เลยเป็นที่มาที่ไปของเจ้าหนังสือเชิญพบที่สรรพากรส่งมาเพราะมันก็เป็นตามระบบของเขานั่นแหละหลังจากที่ได้หนังสือแล้วนะครับพี่หนองก็มีไปพบสรรพากรมีไปทั้งหมดเนี่ยสามครั้งครั้งแรกก็คือไปพบตามหนังสือเชิญเนี่ยแหละนะครับก็มีการเลื่อนเขาไปหลายหลายวันอยู่ ซึ่งก็เกรงใจเขาเหมือนกันแต่สุดท้ายก็ไปพบประมาณช่วงเดือน ถ้าจำไม่ผิดน่าจะพฤษภาหรือมิถุนาเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะน่าจะมิถุนามั้งนะครับก็เข้าไปหาหาเขาแล้วก็ทำคลิปก่อนหน้านี้บอกว่าเตรียมอะไรไปบ้างเนาะให้กับเขาอ่ะก็มีรายละเอียดให้ดูใครสนใจเวลาโดนตรวจต้องเตรียมอะไรบ้างเนี่ยก็ไปดูคลิปนั้นก็ได้เป็นรายละเอียดที่ น่าจะมีประโยชน์สำหรับใครที่คิดว่าจะขอคืนภาษีแล้วจะถูกตรวจอะไรบ้างทีนี้วันนี้มันเรียบร้อยแล้วทุกอย่างนะครับยังไม่บอกผลของมันแล้วกันนะดูไปให้จบก่อนเดี๋ยวน่าจะได้คำตอบว่าเอ้ยผลของมันเป็นยังไงแต่ว่าถ้าเกิดใครติดตามพี่หนอมใน Facebook ส่วนตัวก็น่าจะเห็นแล้วว่าเฮ้ยอ้อเออมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างพอเข้าไปพบครั้งแรกนะครับสิ่งที่อยากจะเตือนทุกคนเลยแล้วกันใครที่จะขอคืนภาษีใครที่มองว่าเอ้ยขอคืนภาษีดีไหมนะครับอาหลักการง่ายๆก่อนเลยคือถ้าคุณมั่นใจว่าคุณทำถูกต้องถ้าคุณมั่นใจว่าเอ้ยคุณสามารถขอคืนได้โดยส่วนตัวอยากแนะนำให้คุณขอคืนนะเพราะว่ามันค่อนข้างคุ้มค่าในหลายแง่มุมแต่ว่าเล่าแบบนี้ก่อนคือหลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วพอขอคืนแบบพี่หนอมเนี่ยโดนตรวจอะไรบ้างเนาะเจออะไรบ้างมีประเด็นไหนต้องระวังบ้างนะครับก็เลยสรุปเป็นเรื่องสั้นๆสักสามประเด็นแล้วกันนะครับที่จะถูกสรรพากรตรวจทุกครั้งที่คุณขอคืนภาษีเงินได้โดยเฉพาะภาษีเงินได้นิติบุคคลนะอันนี้เน้นย้ำนะใครฟังมาแล้วงงว่าแบบพูดถึงภาษีบุคคลธรรมดาหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะพูดถึงภาษีเงินได้นิติบุคคลแล้วก็ไม่ได้พูดถึงภาษีมูลค่าเพิ่มนะเอาโฟกัสตรงนี้ก่อนเราขอคืนภาษีเงินได้นะหลายคนฟังถึงชอบชอบมาเม้นบอกว่าอุ้ยเนี่ยเออขอคืนได้ไม่เห็นยากเลยอันนั้นภาษีเงินได้บุคคลเข้าใจแต่ว่าอันนี้เราคืนในชื่อบริษัทนะครับอันนี้เน้นอีกทีเพราะว่าชอบมีคนคอมเมนต์ผิดอ่ะกลับมาที่ประเด็นก่อนนะฮะประเด็นที่ถูกตรวจอันดับแรกเนี่ยนะครับสิ่งแรกที่ต้องถูกตรวจสอบเลยก็คือเนี่ยถ้าเราดูจากเอกสารหนังสือเชิญพบเนี่ยจริงๆมันซ่อนไว้อยู่ในนั้นหมดแล้วนะครับตัวแรกที่คิดว่าจำเป็นและสำคัญมากๆคือเรากำลังขอคืนภาษีหักหน้าที่จ่ายใช่ไหมครับดังนั้นไอ้ภาษีที่ถูกหักหน้าที่จ่ายไปเนี่ยโดยทั่วไปเวลาคุณถูกหักภาษีหน้าที่จ่ายคุณจะได้เอกสารที่เรียกว่าหนังสือรับรองการหักภาษีหน้าที่จ่ายหรือว่าใบห้าสิบทวิมาให้ก็คือเขาหักภาษีคุณว่ากี่บาทเนี่ยเขาจะมีหนังสือรับรองมาให้ซึ่งไอ้เจ้าหนังสือรับรองตัวนั้นเนี่ยเป็นตัวที่จำเป็นมากที่คุณต้องมีให้ครบเช่นอย่างเคสพี่หนอมขอขึ้น หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาทเนี่ยก็ต้องมีเอกสารนะครับหนังสือรับรองการหักภาษีหน้าที่จ่ายรวมไปให้ครบเลยให้เท่ากับยอดได้ยิ่งดีเพราะมันก็คือเป็นการบอกว่าเราทำบัญชีถูกต้องเราทำทุกอย่างถูกต้องดังนั้นอันดับแรกสำคัญสุดนะครับถ้าดูในหนังสือเชิญพบตรงนี้นะก็คือข้อห้านะครับหนังหลักฐานหนังสือรับรองภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายใครขอคืนมีตรงนี้ให้ครบนะอันนี้สำคัญมากๆไปดูอันที่สองก่อนนะครับอันที่สองเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรนะครับเป็นเรื่องของคนที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วกันคือถ้าธุรกิจคุณเนี่ยขอคืนภาษีเงินได้นิติบุคคลจริงแหละนะครับแต่ว่าสิ่งที่สรรพากรจะดูแน่ๆเลยนะครับที่ดูเพื่อตรวจสอบข้อมูลความถูกต้องเนี่ยก็คือเรื่องของการนำส่งภาษีมูลค่าเพิ่มเขาก็มีเขียนไว้เนาะถ้าสังเกตดูนะฮะเขาจะมีเขียนไว้ในข้อสองเห็นไหมรายงานภาษีขายรายงานภาษีซื้อสำหรับเดือนภาษีมิถุนาถึงธันวาสองห้าหกหกอย่างเคสของพี่หนอมเนี่ยคือมันเป็นรอบบัญชีปีหกหกที่เปิดบริษัทตอนเดือนพฤษภาแล้วก็จด VAT เดือนมิถุนาดังนั้นเขาก็จะขอเนี่ยเอกสารที่เกี่ยวข้องกับระบบภาษีมูลค่าเพิ่มทั้งหมดนะครับก็คือตั้งแต่เดือนมิถุนาไปจนถึงธันวารายงานภาษีขายรายงานภาษีซื้อนะครับจริงๆในรายละเอียดของรายงานเนี่ยต้องบอกว่ามันก็จะต้องมีพวกใบกำกับภาษีมีพวก detail ต่างๆด้วยเนาะซึ่งตรงนี้ก็คุณจะเตรียมไปให้ครบเลยนะครับเอกสารเกี่ยวกับระบบภาษีมูลค่าเพิ่มในปีนั้นๆที่คุณขอคืนภาษีคุณควรจะมีให้ครบแล้วก็ถูกต้องอันนี้อาจจะเพิ่มเติมนิดนึงเป็นการลงรายละเอียดละกันนะครับสำหรับคนที่เป็นนักบัญชีหรือว่าคนที่มีความเข้าใจเรื่องของระบบภาษีมูลค่าเพิ่มกับภาษีเงินได้นะครับจุดที่ควรจะต้องมีและจำเป็นต้องมีก็คือรายงานการกระทบยอดนะครับของภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับแบบภพส 30นะครับเดือนทั้งหมดเนี่ยอย่างของพี่หนอมก็คือตั้งแต่มิถุนาถึงธันวาใช่ไหมครับกับยอดรายได้ตามแบบภงดห้าสิบก็คือยอดที่ใช้เป็นยอดคำนวณภาษีเงินได้ควรจะต้องมีเอกสารกระทบยอดกันซึ่งถ้ามีก็จะช่วยให้สรรพากรทำงานง่ายขึ้นแล้วก็เป็นการตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นของเราด้วยว่าเรามีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าอันนี้จุดสำคัญจุดหนึ่งที่อยากให้ทำถ้ามีจะดีมากๆเจ้าหน้าที่จะตรวจง่ายขึ้นแล้วก็เป็นการเช็คซ้ำด้วยว่าเราทำอะไรผิดหรือเปล่าเรามีการยื่นภาษีครบไหมตรงนี้สำคัญมากๆแล้วก็อยากแนะนำให้ทำสองจุดผ่านไปแล้วนะครับหนังสือรับรองการหักภาษีหน้าที่จ่ายแล้วก็อันที่สองคือรายละเอียดเกี่ยวกับภาษีมูลค่าเพิ่มมาอันที่สามกันบ้างนะครับอันที่สามเนี่ยจริงๆก็คือตามเนี่ยครับเอกสารในหนังสือเชิญพบเลยพวกงบการเงินงบทดลองต่างๆแต่ว่าในมุมพี่หนอมอยากจะแนะนำอะไรละกันนะครับก็คือเอกสารที่เขาขอทั้งหมดเนี่ยสิ่งที่เขาจะต้องตรวจแน่ๆแล้วซ่อนอยู่ก็คือถ้าเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของหักหน้าที่จ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยส่วนใหญ่จะไปกระทบเกี่ยวกับเรื่องของรายได้หรือยอดขายสิ่งที่จะมาตรวจสอบเพิ่มเติมก็คือในฝั่งของต้นทุนหรือค่าใช้จ่ายอันนี้คิดว่าจำเป็นมากๆสำหรับคนที่ต้องการจะให้สรรพากรตรวจสอบนะเพราะว่าในมุมของภาษีเงินได้เนี่ยมันคำนวณจากกำไรดังนั้นฝั่งรายได้ฝั่งค่าใช้จ่ายเอกสารทุกอย่างควรจะมีครบถ้วนรายงานต่างๆที่เขาต้องการเนี่ยงบการเงินงบทดลองบัญชีแยกประเภทเนี่ยเอาไปให้เขาได้ก่อนเลยก็ดีนะครับถ้ามีเอกสารหลักฐานค่าใช้จ่ายต่างๆที่ทำไว้ก็นำส่งเข้าไปก็จะยิ่งดีมากๆนะครับของพี่หนอมมีทำคล้ายๆเป็นสรุปแล้วกันว่าต้นทุนขายมีกี่บาทเกิดจากค่าอะไรบ้างนะครับค่าใช้จ่ายขายบริหารมีอะไรบ้างเนาะสรุปเป็นรายละเอียดให้เขาดูก็ช่วยให้เขาทำงานง่ายขึ้นแล้วก็ในข้อมูลของงบทดลองที่เป็นยอดสรุปหรือแยกประเภทต่างๆเนี่ยก็จะช่วยให้สรรพากรเนี่ยเขามองเห็นภาพรวมได้ง่ายขึ้นแล้วก็ถ้ามันมีประเด็นอะไรเนี่ยก็จะได้คุยกันง่ายขึ้นรวมๆจริงเอกสารมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะคือปัญหาของหลายคนที่ไม่อยากถูกตรวจสอบหรือไม่อยากเสียเวลาก็คือเสียเวลาในการเตรียมพวกนี้แหละนี่เป็นจุดหนึ่งที่อยากให้เข้าใจว่าบางคนที่เขาไม่อยากขอคืนเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่ามันเสียเวลาต้องมาเตรียมพวกนี้ซึ่งการเตรียมพวกนี้ต่อให้คุณปิดบัญชีเรียบร้อยเนาะแต่ว่าถ้าคุณต้องเตรียมเอกสารย้อนหลังให้สรรพากรเนี่ยมันก็อาจจะต้องมีการตรวจสอบมีการเช็คซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าถ้ามองกันตรงๆเนี่ยมันก็มีต้นทุนซ่อนอยู่เยอะเนาะที่เราต้องมาทำก็คือการเสียเวลาที่เราต้องมานั่งเรียงเอกสารจัดเอกสารตามที่เขาต้องการการกระทบยอดเตรียมข้อมูลเพิ่มเติมเพราะบางทีเนี่ยบัญชีหลายคนหรือบางทีเจ้าของก็อาจจะไม่รู้ว่าต้องเตรียมพวกนี้ด้วยพอต้องมาเตรียมเพิ่มเตรียมอะไรพวกนี้มันก็เกิดต้นทุนแล้วก็เรียกว่าเป็นทั้งต้นทุนการเงินแล้วก็ต้นทุนเรื่องของเวลาด้วยก็อาจจะเข้าใจหลายคนนะที่เขาไม่อยากขอคืนเพราะว่าตอนที่พี่หนอมมาเตรียมเองก็เหนื่อยแล้วก็เสียเวลาเนื่องจากตัวเองเป็นเจ้าของด้วยนะครับเป็นบริษัทขนาดเล็กเนาะแล้วก็ทำบัญชีเองด้วยเนื่องจากจบบัญชีมาทำได้มันก็เลยทำให้เรื่องพวกนี้มันวุ่นวายมากๆในการในการทำงานเพราะว่านอกจากเราเตรียมเอกสารพวกนี้แล้วเนี่ยเราก็ยังมีงานประจำที่ต้องทำเนาะมีงานของบริษัทในปัจจุบันมีงานรายละเอียดต่างๆที่เราต้องทำของปัจจุบันด้วยแต่ว่าเราก็ต้องไปเตรียมข้อมูลย้อนหลังด้วยซึ่งมันก็จะค่อนข้างเสียเวลาประมาณนึงเหมือนกันอ่ะอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เอาเป็นจุดในการตัดสินใจแล้วกันนะครับว่าใครอยากจะขอคืนหรือไม่อยากจะขอคืนอ่ะอันนี้ก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าทำให้ดูแล้วกันว่าเฮ้ยทำไมถึงควรขอคืนและจะต้องเสียต้นทุนอะไรมาบ้างนะเป็นบทสรุปให้ฟังนะครับเล่าทั้งหมดมาเนี่ยตอนแรกมันเป็นเรื่องของการเตรียมตัวเนาะการเตรียมเอกสารต่างๆซึ่งก็อาจจะเหมาะสมในมุมของการจัดการนะครับแต่ว่าสิ่งที่พี่หนอมไปเจอพี่หนอมไปเจอสามรอบรอบแรกคือรอบที่เข้าไปพบเนาะก็ให้ข้อมูลเบื้องต้นให้รายละเอียดต่างๆเอกสารต่างๆนำไปให้เรียบร้อยนะครับหนึ่งครั้งครั้งที่สองเนี่ยก็คือหลังจากนั้นประมาณสักไม่เกินเดือนหนึ่งทางสรรพากรนะทางน้องสรรพากรก็โทรมาบอกว่าพี่เข้ามาพบเลยอ่ะมีประเด็นตามนี้ตามนั้นนะครับซึ่ง อันนี้พูดแบบส่วนตัวให้เข้าใจง่ายๆคือวันที่ไปเจอน้องสรรพากรก็ติดต่อขอขอไลน์ไว้นะขอเบอร์โทรศัพท์ติดต่อไว้อะไรเงี้ยซึ่งมันก็สะดวกมากๆเวลาเขาหาเอกสารอะไรไม่เจอหรือเขาสงสัยประเด็นไหนเขาก็จะส่งไลน์มาคุยก็คุยกันก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลแหละง่ายๆเราก็รู้สึกว่าเออคือส่วนตัวแล้วกันพี่หนอมคิดว่ามันไม่ได้เป็นเออใช้คำว่าอะไรดีมันไม่ได้เป็นสิ่งที่มันผิดนะที่เราจะติดต่อเจ้าหน้าที่สรรพากรคืออันนี้อาจจะใส่ความรู้สึกส่วนตัวไปนิดนึงแล้วเป็นเรื่องเล่าแล้วกันก็คือหลายคนชอบคิดว่าการเจอสรรพากรคือมันอินอะเนาะเราไม่อยากเสียภาษีเราเจอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเราโมโหเราอยากจะเอาเรื่องเราอยากจะได้คืนภาษีทุกเม็ดอะไรเงี้ยก็ก็เข้าใจได้นะคือไม่ได้ผิดแต่ว่าในอีกมุมนึงถ้ามองในมุมของคนด้วยกันนะนะคนด้วยกันคือหมายความว่าเขาก็ทำงานเขาเราก็ทำงานเราเราอยากได้ภาษีคืนเขาก็มีหน้าที่ตรวจซึ่งถ้ามามองแบบนั้นได้เนี่ยเราก็ทำงานร่วมกันเนาะก็คือหาจุดหรือข้อสรุปที่มันดีที่สุดนะครับในการจัดการอ่ะก็ได้ติดต่อกับน้องสรรพากรอ่ะคุยกันก็เออเนี่ยพี่มีประเด็นนี้นะอันนี้มาจากไหนตัวเลขนี้มายังไงอ่ะก็มีการแชทคุยกันส่งข้อมูลให้ทางไลน์อะไรเงี้ยซึ่งก็สะดวกนะเพราะว่าสุดท้ายมันก็มันก็จบเรื่องได้ง่ายนะครับอันนี้ไม่รู้ว่าถ้าบางคนซีเรียสละกันอาจจะใช้ในมุมของการติดต่อเป็นทางการเนาะโทรศัพท์คุยก็ได้หรือว่าเข้าไปพบมีการส่งเอกสารทางอีเมลอันนี้ก็แล้วแต่สะดวกแต่ว่าด้วยความแบบไม่ได้ซีเรียสนะกิจการมันไม่ได้ใหญ่อะแล้วก็ตรวจรายนี้มันก็ไม่ได้รายละเอียดเยอะอะไรเงี้ยก็ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะคุยกันแบบนี้แหละก็ส่งข้อมูลให้น้องเข้าไปอ่ะเรียบร้อยนะครับก็เลยเกิดการไปพบครั้งที่สองหลังจากที่คุยเสร็จก็คือมันมีประเด็นความผิดประเด็นความผิดเกิดขึ้นเนี่ยต้องบอกว่าเดี๋ยวเปิดให้ดูดีกว่าว่ามันมีประเด็นความผิดหลายอย่างเลยนะครับที่เกิดขึ้นอ่ะเนี่ยกำลังหาอยู่ว่ามันมีอะไรบ้างนะสรุปเป็นสองเรื่องแล้วกันแบบง่ายๆหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของยอดขอคืนภาษีอ่ะ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม บาทนี้นะครับพี่หนอมได้คืนมาจริงๆเนี่ยก็คือ หกพัน หกพันสองร้อย นะ หกพันสองร้อย บาทนะห้าสิบเก้า สตางค์นะครับหายไปประมาณครึ่งหนึ่งก็เอากันตรงๆหลายคนก็ถามว่าเฮ้ยหายไปไหนนะฮะตอบแบบน่าใจดีตอบแบบตรงไปตรงมาคือขี้เกียจหาเอกสารคือต้องบอกว่าด้วยงานบริการแล้วกันอันนี้เป็นเป็นจุดที่เป็นปัญหามากๆของคนทำงาน service อย่างหนึ่งคือเวลาลูกค้าโอนเงินมาเขาจะหักภาษีไว้ใช่ไหมฮะแต่ว่าลูกค้าเนี่ยจะส่งใบหักภาษีณที่จ่ายหรือหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่ายมาช้าความหมายคือเขาจะส่งมาทีหลังอ่ะหลังจากที่เขาจ่ายเงินแล้วบางคนก็น่ารักส่งมาเป็นอีเมลนะครับบางคนมีระบบ e-withholding tax ก็ส่งข้อมูลให้สรรพากรเลยบางคนส่งมาเป็นเอกสารที่มาเป็นกระดาษก็ต้องบอกว่าในช่วงปีแรกเป็นปีที่เป็นเพิ่งเริ่มทำเราก็เป็นคนหนึ่งที่พูดตรงคือพี่หนอมไม่ได้เป็นคนละเอียดมากนะแบบเออเป็นคนที่แบบเป็นนักบัญชีที่ไม่ค่อยละเอียดมากแล้วก็เป็นคนขี้เกียจก็บางอันก็เก็บไว้ได้บางอันก็เก็บไม่ได้แล้วก็แรกๆเราเก็บเอกสารไม่ดีอ่ะเราก็เก็บบ้างไม่เก็บบ้างอันไหนส่งอีเมลมาบางทีน้องอัพไฟล์มาให้ใน ไลน์ แล้วมันหายไปเราก็ไม่ได้ตามอะไรเงี้ยคือมันมีความแบบขี้เกียจอ่ะแล้วเราก็งงๆอยู่ในช่วงแรกอันนี้สารภาพตามตรงแล้วก็ถามว่าจะกลับไปตามได้ไหมอ่ะอาจจะไปขอให้คนจ่ายเงินเขาออกใบแทนให้นะออกใบก๊อปปี้ให้หรือว่าออกหนังสือรับรองใบใหม่ให้อะไรเงี้ยเขาสามารถทำได้นะแต่ว่าด้วยยอดอ่ะมันก็เสียเวลาเนาะแบบมันไม่เท่าไหร่อ่ะแล้วแต่ละคนเนี่ยยอดบางทีหักไว้ไม่กี่พันก็เราก็รู้สึกว่าแบบโหเสียเวลาโทรตามไปติดตามกันมันน่าจะเหนื่อยบางทีลูกค้าก็ไม่ได้ติดต่อกันแล้วเนาะอะไรแบบนี้ก็เลยอ่ะช่างมันเกียดนะครับอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะก็คืออยากเตือนไว้ทุกคนว่าในมุมของคนทำงานก็คือทุกครั้งที่มีการถูกหักหน้าที่จ่ายก็อย่าลืมตามใบหักหน้าที่จ่ายมาด้วยซึ่งอันนี้ก็สอนชาวบ้านมาตลอดนะแต่ว่าพอตัวเองทำมันก็มีข้อผิดพลาดแล้วก็หลุดแล้วเราก็รู้สึกว่าการไปตามมันเปลืองต้นทุนเนาะมันเกิดต้นทุนเวลาที่เมื่อกี้เล่าอะครับค่อนข้างวุ่นวายก็เลยเออไม่เอาดีกว่าสุดท้ายมันก็เลยกลายมาเป็นได้คืนประมาณ หกพัน บาทนะครับอันนี้คือหนึ่งเรื่องก็ขี้เกียจหาบอกน้องไปว่าอ่ะพี่ปิดเกมเลยแล้วกันพี่ขี้เกียจรอถ้าพี่หาก็เสียเวลาตรวจเนาะ ทำเรื่องคืนมาแล้วก็หักยอดที่หาไม่เจอซึ่งอันนี้เป็นระบบการตรวจสอบของสรรพากรนะครับซึ่งเขาต้องการเอกสารตัวจริงมายืนยันว่าถูกหักไว้จริงถ้าจะ feedback แล้วกันนะอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับน้องที่ตรวจสอบและไม่ได้เกี่ยวกับใครโดยตรงแต่ว่ามองในมุมระบบปัจจุบันเนี่ยจริงๆแล้วถ้ามันมีข้อมูลขึ้นในระบบของสรรพากรว่าถูกหักภาษีที่จ่ายไว้แล้วเนี่ยเพื่อเป็นประโยชน์กับผู้เสียภาษีเนี่ยเอาจริงๆก็อาจจะไม่จำเป็นต้องตรวจเอกสารตัวจริงก็ได้แต่ว่าอย่างที่บอกเนาะเจ้าหน้าที่เขามีหน้าที่ตรวจอะระเบียบการตรวจมันเป็นแบบนั้นแล้วก็วิธีการมันเป็นแบบนั้นมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เขาจะใช้ในการจัดการอะว่าเฮ้ยนี่ไงคุณไม่มีหลักฐานต่อให้มันมีในระบบฉันก็จะไม่ให้ซึ่งเข้าใจได้นะซึ่งเข้าใจได้ว่ามันเป็นกติกาแต่ว่าอันนี้พูดในมุมแบบว่าเพื่อประโยชน์ของผู้เสียภาษีทำให้คนกล้าขอคืนทำให้ทุกคนรู้สึกว่าการทำถูกต้องไม่มีปัญหาเนี่ยการที่มีข้อมูลในระบบแล้วแล้วมันตรงกับข้อมูลของผู้เสียภาษีเนี่ยเอาจริงๆปัจจุบันนี้ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องดูเอกสารก็ได้แต่ว่าก็อ่ะเข้าใจได้แล้วกันนะครับไม่พูดเยอะอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวในมุมเจ้าของธุรกิจและนักบัญชีอ่ะไปต่อเล่าต่ออีกเรื่องนึงก็คือทีเนี้ยมันไม่จบแค่นี้มันมีประเด็นที่เป็นปัญหาแล้วก็ตัวพี่หนอมเองลืมไปเลยครับลืมไปเลยว่าทำผิดนะครับผิดยังไงให้ดูอย่างนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับเอกสารที่มันมีปัญหาคืออะไรให้ดูตรงนี้ดูจากข้อมูลตรงนี้นะครับอันนี้มันเป็นรายงานภาษีขายเนาะเดือนแรกที่จด VAT นะฮะมันมีปัญหาหนึ่งคือพอมันมีรายได้เข้ามาเนี่ยนะของเดือนเจ็ดเนาะบวกยอดสองอันเนี้ยมีอยู่สอง สองใบเนาะก็ได้เนี่ยรายได้เดือนเนี้ยคือ ห้าหมื่นหนึ่งพัน แต่ว่าด้วยความโลภด้วยความโลภคือตอนที่ไปนำส่งรายได้ครั้งแรกเนี่ยในแบบภพสามสิบครั้งแรกเนี่ยเราไม่ได้ดูว่าตรงนี้เป็นยอดรวมเราก็กดเนี่ยซ้ำยอดสามยอดก็คือกลายเป็นเบิ้ลกลายเป็นว่าจริงๆอ่ะต้องนำส่งยอดขาย ห้าหมื่นหนึ่งพัน นะแต่ว่าไปนำส่งยอดขายเป็นแสนสองพันอันนี้คือความควายส่วนตัวไม่ได้มีอะไรเลยนะความโง่ส่วนตัวก็ผิดแล้วก็นำส่งภาษีมูลค่าเพิ่มเกินไปถูกไหมจริงๆต้องนำส่ง สามพันห้าร้อย ไปนำส่ง เจ็ดพันหนึ่งร้อย อ่ะอันนี้คือความผิดพลาดเดือนต่อมาเจอชิบหายอ้าวส่งไปผิดว่ะทำยังไงดีนะครับจริงๆแล้วการแก้ไขนะที่ถูกต้องนะอันนี้เน้นย้ำก่อนการแก้ไขที่ถูกต้องคือเดือนนี้ที่ผิดนะฮะเราก็ต้องไปขอคืนส่วนเกินก็คือเราต้องขอคืนเนี่ยไอ้ส่วนที่นำส่งเกินไป ห้าหมื่นหนึ่งพัน นะแล้วก็เนี่ยภาษีมูลค่าเพิ่ม สามพันห้าร้อย อันนี้รู้อยู่แล้วนะโดยทฤษฎีคือเราก็ต้องแบบขอคืนภาษีส่วนที่เรานำส่งพลาดไปเนาะเป็นการยื่นเพิ่มเติมเพื่อขอคืนภาษีที่ภาษีขายที่นำส่งไว้เกินอะไรแบบนี้อันนี้คือหลักการแต่ว่าปรากฏว่าเอาจริงๆมันเป็นแบบนี้ฮะพี่หนอมว่าขี้เกียจเอออันนี้อันนี้เป็นความติงต้องส่วนตัวแต่ว่าคิดว่าน่าจะบอกไว้เพื่อเป็นประโยชน์กับทุกคนแล้วเดือนที่สองก็คือเดือนแปดใช่ไหมฮะเมื่อกี้เดือนแรกนำส่งเกินไปใช่ไหมอ่ะเราก็เห็นเดือนที่สองมียอดมามาแสนห้าโอเคเฮ้ยแสนห้าไอเดือนที่แล้วเนี่ยมันส่งไปห้าเกินห้าหมื่นใช่ไหมงั้นเกาหักแม่งเลยนะครับหักแม่งเลยคือให้ยอดรวมตรงนี้มันเท่ากับหนึ่งแสนก็คือเอายอดที่มันนำส่งไว้เกินเดือนก่อนเนี่ยมาหักออกแล้วส่งแค่ส่วนต่างคือในใจตอนนั้นนะที่คิดคือขี้เกียจเพราะอะไรรู้ป่ะตอนแรกไม่ได้คิดหรอกว่ามันจะต้องได้คืนภาษีแต่ตอนนั้นน่ะที่จำได้นะสิ่งที่คิดคืออะไรรู้ไหมฮะสิ่งที่คิดคือสุดท้ายยอดขายตามแบบภพสามสิบน่ะมันจะเท่ากับแบบภงดห้าสิบคือเราจะกระทบยอดได้ง่ายไม่งั้นยอดมันจะแหว่งไปเราก็เลยใช้วิธีการอ่ะไอ้นี่นำส่งเกินไปฉันไม่ขอคืนไอ้นี่ก็นำส่งขาดแทนแล้วกันแล้วเอามา balance กันมันจะได้พอดีนะครับซึ่งไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องแล้วก็คิดว่าตอนนั้นอ่ะน่าจะคิดว่าไม่ได้ขอคืนภาษีหรอกก็คงไม่ได้ทำอะไรแต่ก็ลืมเรื่องนี้ไปเลยคือทำเสร็จแล้วเหมือนกับแก้ปัญหาได้ใช่ไหมเราก็ลืมเรื่องนี้ไปเลยซึ่งมันเป็นความผิดเพราะว่าอย่างที่บอกมันต้องไปขอคืนเดือนที่แล้วที่นำส่งเกินแล้วเดือนนี้เราต้องนำส่งแสนห้าตามปกติแต่อันนี้ขี้เกียจเพราะคิดว่าเออก็ไม่เป็นไรบัญชีเราเองอ่ะเราก็รู้แล้วเราก็คงไม่ไปยุ่งกับสรรพากรหรอกนะไว้เจอค่อยว่ากันตอนนั้นแวบนึงต้องคิดแบบนี้นะครับซึ่งทั้งหมดที่เล่ามาเป็นวิธีที่ผิดเป็นวิธีที่ผิดนะไม่ได้ถูกเลยแต่ว่ามันสะดวกคือฉันไม่เสียเงินเกินคือฉันฉันไม่อยากเสียเงินเพิ่มอ่ะฉันไม่อยากไปขอคืนให้เสียเวลาด้วยงั้นก็เอาแบบนี้ละกันซึ่งถ้าย้อนเวลากลับไปได้ น่าจะไปขอคืนเดือนเจ็ดให้มันถูกต้องน่าจะดีกว่าแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ซึ่งเรื่องนี้มันเลยกลายเป็นประเด็นความผิดประเด็นความผิดที่ว่ามันก็เลยทำให้ทางเจ้าหน้าที่สรรพากรเขาประเมินมาให้ดูตัวเลขนิดนึงแล้วกันเขาก็ประเมินมาให้แบบนี้นะครับเดือนที่ผิดเมื่อกี้เนาะสองเดือนนี้อ่ะเดือนนี้จะต้องได้คืนภาษี สามพันห้าร้อย แล้วเดือนนี้ต้องนำส่งภาษีเพิ่มนะ สามพันห้าร้อย แต่ว่ามันโดนเบี้ยปรับและเงินเพิ่มนะหนักเลยนะผ่านไปยี่สิบสามเดือนไงเงินเพิ่มก็พันกว่าเบี้ยปรับก็หนึ่งเท่าเห็นไหม สามพันห้าร้อย รวมกันเนี่ยต้องเสียภาษี แปดพันสี่ร้อย ซึ่งฟังแล้วก็แบบอ้าวแล้วเมื่อกี้ที่ได้คืนมา หกพัน ตอนนี้ไม่คุ้มแล้วสินะอ่ะยังไม่พอนะไปเจออีกนิดนึงเลยคือลูกค้าเดือนกันยาเนี่ยนะฮะปีหกหกเนี่ยมีการนำส่งภาษีหักณที่จ่ายไว้ให้เราเกินคือคือเขาจ่ายเราจริงๆตามที่เราลงบัญชีแต่ตอนที่เขาไปยื่นนำส่งหักณที่จ่ายเนี่ยเขายื่นเกินให้กับเราดังนั้นมันเลยกลายเป็นว่ามันมียอดขายส่วนหนึ่งที่หายไปคือเขานำส่งผิดเราก็ไม่ได้เช็คด้วยมันก็เลยมียอดขายส่วนหนึ่งที่หายไปเลยต้องเสียภาษีขายเพิ่มอีกสามสิบกว่าบาทแปลว่าอันนี้มันเป็นความผิดที่ลูกค้าทำกับเราแต่เราไม่รู้อ่ะก็ไม่เป็นไรยอดมานิดเดียวอันนี้ไม่ได้ซีเรียสนะครับก็จะมีประเด็นหลักๆที่เมื่อกี้เล่าแหละที่ซีเรียสทีนี้ยังไงต่อนะอพอเจอประเด็นความผิดแบบนี้เนี่ยโดยปกติทั่วไปเนี่ยเราสามารถเขียนคำร้องนะขอลดหรือของงดเบี้ยปรับได้นะครับซึ่งในเคสนี้เราขอลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เมื่อเขียนคำร้องขอลดเบี้ยปรับแล้วเนี่ยทำให้ยอดที่ได้คืนก็ยังเป็น สามพันห้าร้อย เท่าเดิมแต่ยอดที่ต้องจ่ายเพิ่มเนี่ยนะครับเป็นประมาณเนี่ยฮะรวมกันนะ หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดบาทเจ็ดสิบสองสตางค์นะครับก็คือลดเบี้ยปรับลงเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเงินเพิ่มยังเท่าเดิมก็จาก สามพันห้าร้อย เหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย สุดท้ายนะถ้ามองจริงก็คือต้องจ่ายภาษีเพิ่มเท่านี้ หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดบาทเจ็ดสิบสองสตางค์และได้เงินคืนภาษีอยู่ สามพันห้าร้อย สามห้าเก้าแปดจุดหนึ่งสาม เน็ตเน็ตถ้าคำนวณสิ่งที่ต้องเสียเพิ่มอีกสำหรับเคสนี้ก็คืออีกประมาณ สามพันหนึ่งร้อยเก้าบาทห้าสิบเก้าสตางค์ก็คือเอายอดที่ได้คืนหักด้วยยอดที่ต้องจ่ายเพิ่มก็แปลว่าต้องจ่ายเพิ่มอีก สามพันหนึ่งร้อย นะครับคิดตัวเลขในใจจากสองเคสเมื่อกี้นะที่เล่าให้ฟังคืออันดับแรกคือได้คืนใช่ป่ะ หกพันสอง บาทแล้วต้องจ่ายเพิ่มอีก สามพันหนึ่งร้อย สุดท้ายทั้งหมดที่ได้คืนเป็นตัวเลขจำนวนเงินจริงๆเนี่ยนะครับตอนนี้นะที่จะได้คืนจากเขาก็คือหักออกมาแล้วเนี่ยจะเท่ากับ สองพันแปดร้อยเก้าสิบสาม บาทโดยประมาณนะครับเกือบ สามพัน อันนี้คือยอดเน็ตๆที่ได้คืนจากที่เมื่อกี้ตั้งใจขอคืน หนึ่งหมื่นสามพัน สุดท้ายเหตุการณ์ทั้งหมดทำให้ฉันได้คืนแค่ สองพันแปดร้อย กว่าบาทแล้วก็ต้องบอกว่าประเด็นที่ผิดมีแค่นี้นะประเด็นอื่นไม่ผิดนะครับเรื่องรายละเอียดรายจ่ายต่างๆเรื่องสัญญาเช่าเรื่องเงินเดือนเรื่องอะไรพวกนี้ไม่มีอะไรผิดละมีผิดอยู่แค่นี้ที่มันเป็นประเด็นที่ต้องถูกตรวจสอบซึ่งก็เลยจะเล่าให้ทุกคนฟังว่าพอมันมองมาเห็นตรงนี้เนี่ยมันจะมีคำถามกลับมาทันทีใช่ไหมครับว่าคุ้มไหมคุ้มไหมเนี่ยเอาจริงๆมันไม่คุ้มหรอกคือเสียเวลาเนี่ยสามสี่รอบต้องมาจ่ายเงินเพิ่มต้องมาวุ่นวายแบบนี้แต่สุดท้ายยังยังเป็นบวกอยู่นะแต่ สองพัน กว่าบาทเนี่ยเกือบเกือบ สามพัน เนี่ยมันไม่คุ้มกับเวลาที่ต้องเสียไปในการเตรียมเอกสารในการหาข้อมูลในการกระทบยอดในการที่ต้องวิ่งไปหาสรรพากรสามรอบต่างๆไม่คุ้มเลยอันนี้พูดกันแบบตรงๆคือมันไม่คุ้มหรอกที่เงินที่เสียไปด้วยเงินเนี่ยมันไม่คุ้มแน่ๆแต่ว่าสิ่งที่ได้มากกว่าเงินเนี่ยคือความเข้าใจแล้วกันต้องบอกแบบนี้คือพี่หนอมเองเนี่ยถ้าใครพอจะรู้เนาะก็คือเคยเป็นสรรพากรเคยเป็นเจ้าหน้าที่เคยทำงานด้านบัญชี นะเคยเป็น audit เคยเป็นอะไรเงี้ยคือทุกอย่างในแวดวงเนี่ยเราได้มีโอกาสทำทุกอย่างจนสุดท้ายเรามาเป็นเจ้าของกิจการเองแล้วมีการเจอสรรพากรเองในมุมของผู้ประกอบการคือพอเราได้สวมหลายๆหมวกเนี่ยเรารู้สึกเราเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นแล้วก็คิดว่าคอนเทนต์นี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกมุมมองที่ที่ได้ดูแล้วกันนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามในมุมทั้งหมดที่เกี่ยวข้องคือแต่ละคนเนี่ยมันมีหน้าที่และมีความคิดไม่เหมือนกันสมมติถ้ามองในมุมสวมหมวกเจ้าของเลยเนี่ยการทำแบบนี้เราต้องได้เงินคืนมา สามพัน บาทแม่งโคตรไม่คุ้มเลยเสียเวลามากถูกไหมถ้ามองในมุมนักบัญชีเนาะนักบัญชีเนี่ยถ้าสมมติว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าของที่ทำบัญชีเองแต่จ้างคนทำบัญชีคนทำบัญชีก็จะไม่คุ้มเลยเพราะว่าต้องมานั่งทำอะไรพวกนี้เพิ่มและส่วนใหญ่นะอันนี้พูดแบบตรงไปตรงมาคือส่วนใหญ่ไม่ได้เงินด้วยส่วนใหญ่คือเจ้าของก็ไม่ให้เงินเนาะไม่มีใครจ่ายเรื่องค่าวิ่งดูแลจัดการเอกสารสรรพากรเพิ่มไม่มีแต่ถ้ามุมนักบัญชีเนี่ยถ้าเจ้าของอยากจะขอคืนภาษีอาจจะต้องมีตกลงเรื่องค่าตอบแทนหรือค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานเพิ่มเติมเหมือนกันนะเพราะไม่งั้นนักบัญชีเองก็ไม่คุ้มนอกจากว่าโอเคคุณเตรียมมาเรียบร้อยแล้วทุกอย่างคุณมั่นใจคุณคิดว่าทำได้ไม่ไม่เสียต้นทุนเพิ่มอาจจะขอคืนก็ไม่ผิดแต่ว่ามันมีต้นทุนเกิดขึ้นแน่ๆเนาะไม่เป็นต้นทุนเรื่องเงินก็ต้นทุนเรื่องเวลาในมุมใครอีกอะในมุมสรรพากรเองแล้วกันนะครับในมุมสรรพากรเองเขาก็ต้องตรวจตามหน้าที่แหละนะครับมันก็มีหลายอย่างที่ที่เขาเห็นแล้วเขาก็ชี้แจงประเด็นมาแล้วเขาก็บอกเออนี่ผิดอย่างนั้นอย่างนี้ก็เป็นการทำหน้าที่ของกันและกันซึ่งเราก็เข้าใจได้นะอย่างที่บอกคือไม่ได้รู้สึกว่าไม่ได้รู้สึกว่ามีปัญหาแต่เราจะรู้สึกว่าในมุมเจ้าหน้าที่บางทีผู้เสียภาษีให้ความร่วมมือเนี่ยคุยกันดีๆนะกันการจัดการมันง่ายขึ้นไอ้ประเด็นการตรวจเนี่ยมันไม่ซับซ้อนเลยคุยกันอ่ะไปพี่หนอมเอาแบบนี้นะโอเคจบคือพอมันคุยกันแบบนี้แล้วเราจบเนี่ยเรื่องมันง่ายขึ้นเนาะสุดท้ายเราก็ได้คืนภาษีหรือต้องเสียเพิ่มเราก็ทำตามกติกามันไปแหละแต่ว่ามันก็ตรงไปตรงมาก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ในมุมเจ้าหน้าที่เหมือนกันว่าเออเจ้าหน้าที่ถ้าเจอผู้เสียภาษีที่โอเคก็ดีและในทางกลับกันผมพูดเผื่อเลยนะตัวผู้เสียภาษีเองถ้าเจอเจ้าหน้าที่ที่ดีก็โอเคเนาะดังนั้นในมุมทั้งผู้เสียภาษีและเจ้าหน้าที่ผมพูดตรงที่สุดก็คือแม่งมีทั้งคนเลวและคนดีเนาะฉะนั้นเราไม่ได้มีบอกว่าคุณเป็นเจ้าหน้าที่สรรพากรคุณคือคนไม่ดีคุณเป็นผู้ประกอบการคุณคือคนดีหรือในทางกลับกันคุณก็ไม่ต้องมองว่าคุณเป็นผู้ประกอบการคุณคือคนเลวส่วนเจ้าหน้าที่เป็นคนดีมันไม่เกี่ยวกันเรากำลังทำในกติกาที่ขอคืนภาษีอะฉะนั้นแบบไหนมันก็ไม่ผิดถูกไหมเนาะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่รู้สึกแล้วกันในทุกแง่มุมสิ่งที่ได้จริงๆได้อะไรถ้าพูดมาหมดว่าเออเมื่อกี้มันดูเหมือนไม่ได้อะไรเนาะแต่สิ่งที่ได้จริงจากคอนเทนต์นี้ได้เยอะมากได้หลายเรื่องคือหนึ่งคือเชื่อว่าสามคลิปที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยน่าจะทำให้คนเห็นขั้นตอนต่างๆรายละเอียดต่างๆที่เป็นประโยชน์ในการตัดสินใจไม่ว่าคุณจะขอคืนภาษีไหมคุณทำเอกสารเรียบร้อยหรือเปล่าคุณต้องเตรียมอะไรบ้างเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณเข้าใจในระบบทั้งหมดละกันอาจจะไม่ได้ละเอียดมากแล้วก็ไม่ได้ลงรายละเอียดทุกตัวเนื่องจากกิจการของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันความซับซ้อนรายละเอียดต่างๆก็ไม่เหมือนกันแต่ก็ทำให้คุณเนี่ยเห็นภาพรวมแล้วก็ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าคุณควรจะขอคืนไหมหรือไม่ขอคืนอย่างไรนะครับหนึ่งเรื่องส่วนตัวพี่หนอมเองถ้าเป็นเจ้าของเนาะถามว่าได้อะไรอ่าโอเคเสียเวลาใช่แหละแต่ว่าประโยชน์ที่ได้มากกว่านั้นคือเรารู้ว่าเรามีข้อผิดพลาดอะไรบ้างในการทำงานของเราการไม่เรียบร้อยของเอกสารการที่ปล่อยปละละเลยเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นเรื่องที่ผิดได้มีคอมเมนต์นึงตอนที่เขียน status เรื่องนี้ไว้นะมีคอมเมนต์นึงมาบอกว่าโอ้โหระดับพี่หนอมสอนภาษีพวกนี้ยังทำผิดเลยแบบยังได้คืนไม่ครบเลยเงี้ยคนอื่นคงไม่ได้คืนหรอกเอาจริงๆไม่เกี่ยวเลยนะเออไม่ได้เกี่ยวเลยนะจริงๆเรามองในมุมความเป็นมนุษย์คือไอเนี้ยคือเปิดเผยข้อผิดพลาดให้เห็นเลยคือมุมพี่หนอมเองอ่ะเป็นคนสอนเนาะแต่ว่าถามว่าคนสอนเนี่ยมันคือคนที่บอกทฤษฎีหลักการที่ถูกต้องคืออะไรแต่บางทีอ่ะบางเรื่องเราก็ขี้เกียจทำแล้วเราเข้าใจคนที่ไม่อยากทำมากๆนะอันนี้พูดเลยแล้วก็อย่างที่บอกคือการเปิดแผลเรื่องพวกนี้เอาตรงๆคิดว่ามันเป็นประโยชน์มากกว่าการเป็นโทษนะคือผมไม่จำเป็นต้องปฏิเสธว่าผมเป็นคนทำผิดไม่ได้ เออเข้าใจไหมวะน่าจะเข้าใจเนาะเออไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเอาว่าความผิดของผมถ้าจะทำให้คุณรู้สึกว่าไม่โอเคกับผมก็เป็นเรื่องของคุณเออแต่ผมโอเคกับการที่เปิดเผยเรื่องนี้แล้วกันเอาเป็นแบบนี้คุยยากไม่เหนื่อยเดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวกูโดนด่าอีก สุดท้ายสิ่งที่อยากฝากไว้แล้วกันทั้งหมดนะก็คือเวลาตัดสินใจเรื่องอะไรพวกนี้เนี่ยในมุมที่มันมีคำว่าภาษีมาเกี่ยวข้องเนี่ยให้มองภาพรวมกว้างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ต้นทุนต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับการจัดการภาษีขอคืนนะต้นทุนอื่นๆมันต้องเสียอะไรไปบ้างคุ้มค่าไหมถ้าคุ้มค่าควรทำคำว่าคุ้มค่าต้องมองหลายมุมด้วยนะไม่ใช่แค่อ่ะเมื่อกี้ที่พี่หนอมบอกเนาะเงินต้องเสียเวลาต้องเสียใช่แต่ความรู้ที่ได้กลับมาหรือรายละเอียดต่างๆที่เราได้มาในการจัดการกิจการไม่ให้ผิดซ้ำเนี่ยมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้เหมือนกันนะบางทีคุณอาจจะไม่รู้เลยถ้าคุณบอกว่าโอเคแม่งขอคืนไปก็ไม่คุ้มว่ะไม่ขอดีกว่าก็อาจจะทำให้คุณไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วคุณมีข้อผิดพลาดอะไรบ้างคุณต้องรับการแก้ไขอะไรบ้างกิจการคุณควรจะมีอะไรที่มันเฮ้ยเป็นช่องโหว่บ้างแล้วก็ในรายละเอียดบางเรื่องอ่ะต้องบอกว่าน้องเจ้าหน้าที่สรรพากรเนาะที่ที่ตรวจเนี่ยก็มีแนะนำเพิ่มมานะแต่ว่าไม่ได้เล่าในคลิปนี้แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปแต่ว่าเดี๋ยวไว้ทำคลิปใหม่ๆเล่าให้ฟังอีกทีก็มีได้รับคำแนะนำเพิ่มเติมมาในมุมธุรกิจ service ที่เราก็ลืมไปนะว่าเราแบบเฮ้ยเออว่าเราต้องไม่พลาดเรื่องนี้นะอะไรเงี้ยเราก็ได้ feedback จากสรรพากรด้วยซึ่งซึ่งเป็นเรื่องดีนะในการเอามาปรับปรุงกับธุรกิจเราปรับปรุงระบบบัญชีบางอย่างนะครับแต่ว่าอันนี้ติดไว้เล่าในตอนต่อไปนะใครอยากให้เล่าก็คอมเมนต์บอกหรือว่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม TAXBugnoms ไว้แล้วกันนะครับอ่ะสุดท้ายถ้าเล่ามาทั้งหมดตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วหลายคนน่าจะมีความรู้สึกกับเรื่องนี้แตกต่างกันไปไม่ว่าคุณจะรู้สึกอย่างไรคุ้มไม่คุ้มควรขอไม่ควรขออะไรอยู่ภายในตรงนั้นน่ะอยากให้คุณประเมินอย่างรอบด้านว่าควรตัดสินใจอย่างไรเพราะว่าสิ่งนี้มันคือตรรกะในการคิดเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจเลยคุณเสียเงินมากขึ้นคุณได้เงินน้อยลงหรือคุณได้เงินมากขึ้นคุณเสียเงินน้อยลงดูเป็นภาพรวมอย่าดูแค่ว่าควรทำอะไรหรือไม่ควรทำอะไรเช่นเราอาจจะได้ยินบ่อยๆว่าเออไม่ควรขอคืนภาษีหรอกอย่าขอเลยเสียเวลามันอาจจะไม่ถูกทั้งหมดเพราะสิ่งที่ได้กลับมาอาจจะไม่ใช่แค่เงินภาษีแต่อาจจะเป็นความรู้บางอย่างที่ทำให้คุณไม่มีช่องโหว่ในอนาคตอันนี้ก็เป็นเรื่องนึงที่อยากให้เป็นประสบการณ์ที่แชร์ไว้แล้วกันนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะถ้าชอบอย่าลืมฝากนิดเดียวนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับถ้าใครมีคำถามหรือว่าอยากให้ทำคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้นะครับทั้งหมดประมาณนี้แล้วกันยาวมากเลยขออภัยแต่ว่าเล่าแบบสดๆจากใจนะว่าเจออะไรมาบ้างก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับในการจัดการวางแผนต่างๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ